แค่แปลงเล็กๆนี่เราก็ยังได้ถึงขนาด 20,000 กว่า 30,000 เป็นเคล็ดลับนี่สำหรับรุ่นแรกของนายนาหลังข้าวไร่ละตันกว่า2ไร่3งานเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ3ตัน7เขามาอุ้ยทำไมเขียวจังเฮ้ยปุ๋ยท็อปวันดิ สวัสดีค่ะ ป้าชื่อศรีนวลสุดจันทึกส่วนมากก็เรียก ป้านวล ตอนนี้ปลูกข้าวโพดประมาณ20 กว่าปีละ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเพราะว่า ทำไร่เนาะมันก็สบายๆไม่ลำบากตอนนี้ปลูกของแปซิฟิก ทำหลังนาตอนนี้นะแต่ถ้าปกติถ้ามีฝนดีเราก็จะปลูกที่พื้นที่โคกๆปีนึงได้2 ครั้งค่ะ ตอนนี้รุ่นแรกก็ถ้าปลูกกุมภามันจะมีฝนมาเป็นช่วงเนาะเราก็เริ่มปลูกได้เลยกุมภาเพราะว่าฝนธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็มาเราก็ไม่ลำบากเรื่องรดน้ำเยอะถึงเวลาช่วงที่มิถุนาเราโอกาสที่จะไถพรวนดินเอาไว้ใส่ข้าวใส่ข้าวใส่อะไรได้อีกอะ ดอกได้ไม่เป็นไรเพราะว่าชาวไร่เนาะจะได้รู้ทั่วๆกันว่าเราทำแบบไหนมันถึงโอเคอะตอนพรวนดินตอนเตรียมดินเนาะเราก็ไถประมาณสัก2 ครั้งกะว่า เดือนกุมภาต้น เราก็สูบน้ำราดเลยพอแห้งได้ที่เราก็มาไถพรวนแล้วก็หยอดตามก็เอารถไถนาเรานี่แหละรถสีส้มเราเนี่ยมันจะมีเครื่องหยอดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยสูตร15ใส่รองพื้นเลยถ้าสมมุติว่าดินมันอมน้ำ เราก็จะใส่น้ำเยอะแต่ถ้าว่าดินอย่างแปลงของป้านี่มันไม่อมน้ำเนาะ ราดท่วมเลยแล้วเราก็ปล่อย แล้วมันก็โอเคมันก็จะชุ่มได้นานหรือเรามีทุนหน่อยเราก็ลงสายน้ำหยศมันก็ไม่ยากก็สะดวกในการทำข้าวโพดรุ่นแรกแปซิฟิกของเขามันแกนเล็กเม็ดลึก น้ำหนักมันดีเพราะว่า ทำแค่ หลังนา มันโอกาสที่มันจะได้ไร่ละตันกว่าก็มีเปรียบเทียบกันแล้วว่าแปลงเนี้ยกับแปลงเนี้ยปีนั้นเคยทำใส่พันธุ์นี้แล้วมันจะได้แค่เนี้ยแล้วเรามาใส่พันธุ์นี้แล้วเรามันได้เยอะขึ้น เพราะว่าของเขานี่ฝักหนึ่งฝักหนึ่งเนาะแกะมาเนี่ยมันจะได้เยอะไง ตอนรองพื้นเอาท็อปวันสูตร15รองพื้นตอนเริ่มหยอดรองพื้นเนาะ2 ไร่ต่อลูก เพราะว่าปุ๋ยท็อปวันของเขาเม็ดมันจะไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินมันจะพอดีมันไม่ถึงว่าถ้าแบบไหลลงเป็นทางอะไรเงี้ยมันอยู่ได้ทุกดินน่ะ ไม่ว่าดินทรายดินเหนียวทีนี้พอมารอบสอง เราจะมาใส่ทำรุ่นเราก็มาใส่ไอ้ของสูตร1688กับยูเรียมาคลุกให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่น้ำไปด้วย ถ้าใส่ปุ๋ยก็ ต้องมีดินเปียกถ้าดินไม่เปียกมันจะไม่ได้ผลถ้าเราไม่เสริมใบด้วยไม่เสริมต้นด้วยมันก็จะเขียวไม่ทน ช่วงที่นี้เขาได้ที่ตอนกำลังเริ่มออกดอกเริ่มแหลมแล้วนะเราก็เอายูเรียมาผสมสูตร15ถ้าใส่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะเขียวทนเขียวนานถึงขนาดฟักแห้ง ใบก็ยังเขียว นี่สำหรับรุ่นแรกของนายนาหลังข้าวไร่ละตันกว่าเพราะว่าปีกายนี่ก็ปลูกเหมือนกันได้2 ไร่ 3 งานเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณ3 ตัน 7ที่หลังจาก20 กว่าปีแล้วนะ ที่เรารู้ว่าเราทำเกษตรได้แทนพ่อแทนแม่แล้วเราก็เริ่มจะรู้ว่าท็อปวันมันมีแต่ก่อนนี้เราใช้พวกที่ทั่วๆไปแหละแต่ที่นี่เราก็ลองมาใช้ดูมันก็โอเคก็ใช้มาเรื่อยๆ จนทุกวันเนี่ย ก็อยู่แต่ท็อปวันไม่ว่าสูตรไหนสูตรไหนเราก็ท็อปวันอย่างเดียวของเขามันดีตรงที่ว่าเม็ดเขามันไม่ถึงก็ใหญ่เกินไปตันช่องที่เขาจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่มีฝุ่นถ้าอย่างบางอันมันก็จะเป็นฝุ่นเนาะแล้วมันก็จะไปอุดตัว บางทีเขียวมั่งไม่เขียวมั่งน้ำร่องที่มันจะเวลาเราหยอดอะถ้าไอ้พวกนี้เขาจะเสมอ อย่างไร่ละครึ่งลูกอะไร่ละครึ่งลูกเขาก็จะไปไร่ละครึ่งลูกเราก็กล้าได้เลยเราก็เลยประหยัดการใช้จ่ายไปอีกเยอะอะ บอก เขามาอุ้ยทำไมเขียวจังเฮ้ยปุ๋ยท็อปวันดิ <laughs> ที่แนะนำเพื่อนไปอ่ะเขาใส่โอ้โห เวลาเกี่ยวแค่6 ไร่ หรือว่า9 ไร่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวเขาเต็มรถไอ้10 ตันที่เขาใส่กันนะเห็นแล้วก็สะอ่อนเลยเราตั้งใจทำแล้วเนาะเราก็ต้องทำให้ได้ดีถึงว่าดินแห้งเราก็ต้องพยายามหาน้ำมาลง แล้วก็ใส่ปุ๋ย รถไถเราก็มีเครื่องหยอดเราก็มี ดูแลว่า หนอนลงไหมอะไรลงไหมอย่างเงี้ยเราก็ทำได้แค่2 คน 3 คนก็ใส่ปุ๋ยกับไอ้ธรรมชาติของเรานี่แหละไม่ต้องเอาถังเอาเครื่องใส่ เราลดปริมาณของการจ้างคนลงอีกได้เยอะเลยมันก็ลอง ตั้งแต่ปุ๋ยที่เริ่มจากว่าของอื่นๆมาใช้มั่งอันนี้มามั่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ยากเพราะว่าเราก็ สืบมาจากพ่อจากแม่แล้วเนาะ แต่ถ้าเราให้รู้จักหน่อยว่าช่วง จะทำยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่ยาก สูตรเด็ดเกษตรกรใช้น้อยผลผลิตเยอะข้าวโพดฝักสวยต้องปุ๋ยท็อปวัน